งานแต่งเจมส์จิก่อนเป็นยังไงบ้าง moment moment
อ๋อ โห
การครับ
moment ดีมาก เป็นทุกอย่างลงตัว น่ารักลงตัวแล้วก็สถานที่ดี แล้วก็ทุกอย่าง อบอุ่น ดีใจที่ ได้ไปอยู่ตรงนั้น ดีใจที่น้องให้ไปอยู่ตรงนั้น
อืม คู่ของเราอยู่ในสายตามันจะแบบคิดยังไงกับ ตลอดระยะเวลาที่เขาฝ่าฟันมาจนแบบ
ก็ เห็นมาตลอดแล้วก็ผมได้ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันกับกับเขาทั้งสองคนด้วยแบบทริปไปดำน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็จะในความรู้สึกผมคือเห็นความ น่ารักที่ ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองกันทั้งคู่อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันลงล็อกแล้วมันเข้ากันได้ดีในความคิดเราที่เราแบบอยู่ข้างๆแล้วเรามองเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผมไม่ไม่เคยพูดกับเขาแต่ว่าแบบ จากที่เราเห็นแล้ว มันสมควรแล้วแหละที่มี งานในวันนั้นเกิดขึ้นมา
พี่เกรทจริงๆแล้วโฟมเขาเป็นคน shot feel อย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ปกตินิสัยเขาเป็นคน shot feel เก่งแบบนั้นจริง
อ๋อโอ้ยช็อต feel เก่งช็อต feel เก่งเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงเก่งที่แบบ
เอาเจมส์
เหมือน คือด้วยแล้วก็ให้คือเจมส์เคารพ
เดี๋ยวอ่า
ใช้คำนี้เลยเหรอ
น่ารักน่ารัก
อะไรที่มันอะไรที่มันสื่อสารว่าเราต้องใช้คำนี้
ทำไมต้องเกมเกมมาร้อง
ก็คือจากที่เห็นนั่นแหละคือว่าแบบก็คือเหมือนกับโฟมเขาเป็นคนที่มีความน่ารักแล้วก็เรียกว่า เหมือนเวลาอยู่ในกลุ่มกลุ่มเพื่อนโฟมเขาจะเป็นคนที่ manage คอยจัดการเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เวลาเจมทำงานหนักๆก็จะมีแบบ อ้องๆไปบ้างลืมๆไปบ้างเนี่ยล่าสุดก็เคยจองตั๋วเครื่องบินผิดอะไรเงี้ยที่ไปถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่ใช่ก็แบบโฟมก็จะคอย
กระตุ้น
ตบๆให้เจมแบบตื่นตื่นเข้าที่เข้าทางหน่อยอะไรเงี้ย
เจมส์เจมส์จะเงียบลงเขาจะเงียบลงไหมเวลาที่แบบอยู่กับ
เขาจะมีอะไร มันจะมีหลายๆสถานการณ์ที่แบบว่าพอโฟมอาจจะดุๆแล้วเจมก็อุ้ยขอโทษแม่ขอโทษแม่
ดึงสติขึ้นมาได้เหรอ
เออเออ
ขอโทษนะเจมส์
อันนี้มันมันมันเป็น
ก็จะมีอะไรประมาณนั้น
feel เคารพไม่ใช่กลัวเนาะพี่เกดเนาะ
เคารพดูดีกว่ากลัว
อ่า ที่วันนั้นวันนั้นพี่เกดอวยพรอะไรเขาไปบ้าง
เออ เออ
หุยเอาจริงถึงเวลาตอนนั้นน่ะ พูดอะไรไม่ค่อยออกอ่ะแต่ว่าแบบ คือเออคือผมแบบเหมือนเห็น เห็นน้องมานานเนี่ยอย่างเจมส์เงี้ยเห็นตั้งแต่วันแรกจนแบบ เขาแต่งงานแล้วเราเห็นแบบช่วงชีวิตของเขาที่แบบ ผ่านมาจนถึงวันนี้เหมือนมันผ่านไปสู่
เออ
ผ่านไปสู่อีกบทหนึ่งของชีวิตอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ ภาคภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็แค่แค่รู้สึกว่า
อ่า
เราก็จะคอยอยู่ข้างเขา ไปเรื่อยๆก็คือเป็นทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะประมาณนั้น
อ่า
ใน part ของพี่เกดหลายคนก็เลยขำๆว่าพี่เกดใส่ซองเท่าไหร่
เออ
เพราะว่าเจมบอกว่า ต้องทองสองบาท
ผมเรื่องทองเนี่ยผมรอให้เขามีน้อง
เออ อ๋อ
อ๋อ
เอาคุยกันแล้วคุยกันแล้วรอ
เอ
คุยกันแล้ว
รอใช่ใช่รอเขามีน้อง
อเท่าไหร่เท่าไหร่ที่ที่เราจะให้เขาแน่ๆเนี่ยพี่เกด
ตามความพึงพอใจของช่วงนั้นแล้วก็
เออ
แล้วก็
ราคาทอง
เออ
ราคาทอง
ระดับเราแล้วพี่เกดแต่ละ
แสดงว่าปลายปีห้าหมื่นแน่
ห้าหมื่นนะ
เออ
เออ
แต่เรามีดีกรีนะ
ทอง
เป็น
เออ
ระดับเราอาจจะห้าบาทไงพี่เกดห้าบาท
เออ
โอ้ยโดนกดดันนี่เครื่องเกมซื้อไปให้เครื่องนึงขึ้นบ้านใหม่ไม่รู้มันเล่นหรือยัง
เออ คือยังไม่กล้าบอกว่าเท่าไหร่แล้วแต่บูตอนนั้นเนาะพี่เกณฑ์เนาะ
แล้วแต่ราคาทอง
เออ
แต่พร้อมรับขวัญหลาน
พร้อมแน่นอนครับผมผมรอให้ให้เขามีน้อง
เออ
ซึ่งถ้ามีแฝดเราก็จะให้แฝด
ถ้ามีแฝด
เออ
ก็ให้คูณสอง
เออ พี่เกณฑ์พูดแล้วนะ
เดี๋ยวบอกแม่ก่อน
แสดงว่าเขาจะเขาจะบอกไว้ว่าจะมีเร็วๆนี้เลยหรือว่า
ไม่ได้บอกเลยก็ผมเอาจริงๆผมก็รอรอรอจังหวะรอลุ้นอยู่
ค่ะ
ตัวผมเองก็รอลุ้นอยู่
อ่าก็ถึงก็กลับมาเรื่องเราเลยที่คุณพ่อเมน
อ๋อ
ไม่
เออแม่เม้น แต่พ่ออยู่ข้าง
อ่า ที่บอกไม่ต้องไปถามใครถามตัวเองอ่ะ
ถามผมเหรอว่าจะมีเมียเมื่อไหร่
เออ
คนก็ถามกันเยอะเนาะก็ไปงานแต่งมาทั้งงานแต่งเจมกับอเล็กซ์เรนเดลอะไรอย่างเงี้ยก็คนก็ถามเยอะแต่ว่า ทุกอย่างก็คงปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์เฮ้ยคำถามเดิมตอบเหมือนเดิม
เออ
ไม่แต่สีหน้าเราดูมีอะไรนะ
เออหลาย
สีหน้าดูมีเพิ่มเติม
มีเหรอ เอาจับได้เหรอ
เออ
อ้าวเป็นเราเป็นนักแสดงนะ
ไม่มี ยังไม่ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร ก็จริงๆคนถามเยอะแต่เรารู้สึกว่าแบบเอออยากให้มัน
ชัวร์เหรอเออ
เป็นไปตามธรรมชาติแต่คือทุกครั้งที่ที่ไปงานแต่งงานนะแล้วผมก็นั่งมองน้อง แล้วพวกเราก็รู้สึกแบบ ปลื้มปิ่มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราก็เลยเออ
แต่แค่รู้สึกว่า ให้มันถึงโอกาสของเราแล้วค่อยๆว่ากันอีกที
จริงๆเวลาไปงานแต่งแล้วคนถามเยอะมันมีเคอะเขินไหมหรือว่ามีคำตอบอะไรที่
เออ เออ
ผมอ่ะจะเขินเวลาไม่ได้เขินเหมือนแบบพอคนถามเยอะเราก็รู้สึกว่า เราไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรยาวๆให้เขาฟังได้ก็แค่แบบ
อ่า
เออมันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเองแต่ว่าในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่างานแต่งงานมันเป็นอะไรที่
อ่า
ยิ่งใหญ่นะแล้วพอมีเพื่อนๆมารวมตัวกันเยอะๆมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็เขินๆนะถ้าสมมติว่าถ้าจะมีจริงๆวันหนึ่งก็อาจจะไม่ได้จัดอะไร
อ๋อแต่เราแต่เรามีภาพแบบว่าชีวิตในครอบครัวใช่ไหมพี่เกดมีครอบครัวอะไร
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้น
อ่า
แต่ว่ายังยังไม่ได้มี
แต่ถ้าใน part ของที่พ่อแม่ถามมาอย่างเงี้ยมันมีการแบบ
เออ
คนชอบ
มันจริงจังไหม
อะไรนะอะไร
เออ
จริงจังไหมเป็น
จริงจังมากขึ้น
เรา จริงจังนะ
เป็นข้อถกเถียงในโต๊ะไหมว่า
อ๋อ
เมื่อไหร่เออ
เออเมื่อไหร่จะ
มันมันเคยเป็นข้อพูดถึงแต่ว่ามันไม่ได้จริงจังแล้ว
อ่า
คือเราก็
ไม่ได้
เจตนารมณ์เราก็คือชัดเจนกันกันที่บ้านว่าเออเป็นแบบนี้นะคือ ตัวเราเองอ่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่อยากให้มีอ่ะเราก็รู้สึกว่าก็อยากมีให้เขาแต่ว่า
อ่า อ่า
ก็ต้องเป็นอะไรที่เรามั่นใจจริงๆมันก็เลยมันก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสของทางบ้านครับเพราะว่าได้
อืม อ่า
แต่คุณบอย
ชี้แจงกันแล้ว
แต่คุณบอยเขาซีเรียสมากเลยนะ
ใครนะครับ
คุณบอยเขาซีเรียสมากเลยนะเขารอคุณอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ย
บอยถ้าซีเรียสก็ไม่ต้องรอเรา
ว้า
ไปก่อนเหรอหรือว่าเขาจะไปแล้วเหรอ
เออให้เขาไปเลยเหรอเออ
ไม่อยากให้เขาไปก่อนได้เลยเออผมรอ
เขาเร็วๆนี้มาเขาเร็วๆนี้มา
ผมเป็นประเภทชอบไปงานแต่งเพื่อน
เออ อ่า
เออถ้าเกิดว่าเพื่อนแต่งผมไปเพื่อนอยากให้ผมทำอะไรในงานแต่งผมพร้อม support ทุกอย่าง
ลาละเออ เออ
เพราะว่าพี่เกรทค่อนข้างที่จะดูแม่นพูดกันก่อนไม่ได้ถามว่าสามใครไปก่อนก็บอกว่าเจมส์จิไปก่อน
เจมส์เจมส์จิ
ใช่ไหม
อันนี้เหลือบอยกับอเล็ก
ต่อไป
อ่า
ใครก่อน
ให้ให้ผมแทงเลยเหรอ
อ่าแทงเลยแทงเลยพี่เกด
ชี้มาเลย
อาเล็กธีรเดช
อ่
เขาตัว
ความ
า
คนอีกเหรอ
ตอนที่หวานนะ
ผมว่าอเล็กน่าจะไปก่อน
เออนี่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 
แล้วบอยปกรณ์เขารออะไร
บอยบอยเขาพาดพิงถึงมึงอยู่
เออ เออ
เล่าให้ฟัง
ผมว่าอเล็กเทเดตน่าจะ
เออ
วิ่งเข้าไปก่อน
อ่ะแล้วคนนี้เขาอยู่
เนี่ยเนี่ย
อยากรู้อะไรเรื่องเกสบ้าง
อ่า
เขาบอกเขาไม่มีแฟน
เออ
มึงกลับบ้านไปได้แล้ว
อ้าว ก็ไม่ม
เอีอ
เอ อ
เกสว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้แสดงที่ไม่
เออ
เออ
เนียนเลยอ่ะชิงนาฏราชไม่
เออ
งงม
ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมามาถามทางนี้มา
ากเออ
อ่า
เออ
แต่อันนี้ไปก่อนของพี่เกดก็ติดตาม
เออ
อะไรนะ
เออ
ติดตาม
ก็คอยติดตามตอนต่อไป
สินสอดสินสอดของเจ๊กุ้งยังเท่าเดิม
เออ เท่าเดิมเท่าเดิม
อ๋อนึกว่าแล้วแต่ราคาทอง
เออ
เท่าเดิมเท่าเดิมก็รอดูครับรอดู
แรงมากเออ
โอเคครับ
โอเค
โอ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เคขอบคุณค่ะพี่เกด
พี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกสทำนิ่งหน่อย